بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านพี่น้องครับวันนี้เราจะมาสอนดุอาบทหนึ่งนะครับเป็นดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดุอาบทนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับเวลาเราไปพบเจอใครก็แล้วแต่ผู้ใดก็แล้วแต่ที่เป็นพี่น้องของเราหรือคนที่เรารู้จักนะครับคนในสังคมใครก็แล้วแต่นะครับที่เขาเจอกับบททดสอบเป็นโรคป่วยเรื้อรังเป็นโรคร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราอ่านดุอาบทนี้นะครับ ซึ่งดุอาบทนี้เนี่ยนะครับ รายงานจากท่านอุมัรบินค็อฏฏอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันรออาซาฮิบะบะลาอิน นะครับใครก็ตามที่เห็น นะครับ คนที่ถูกทดสอบหรือเจอบททดสอบไม่ว่าเขาจะเป็น โรคป่วยร้ายแรงเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับโดนบททดสอบ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราอ่านดุอาบทนี้นบีบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอาฟานีมิมมับตะลากะบิฮิวะฟัดดะละนีอะลากะซีรินมิมมันคอละกะตัฟดีลา ในความหมายของดุอาบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนว่าการสรรเสริญนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้ทำให้ฉันนั้นรอดพ้นจากสิ่งที่พระองค์ได้ทดสอบท่าน และให้ฉันเหนือกว่าที่พระองค์นั้นได้สร้างหลายสิ่งอย่างแน่นอนนั่นหมายความว่าเมื่อเราอ่านดุอาบทนี้แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นเนี่ยจะไม่มาประสบกับเราแน่นอนนั่นหมายถึงว่าเราจะรอดพ้น จากบททดสอบนั้นนะครับเมื่อเราเห็นคนป่วยคนเป็นโรคเรื้อน หมู่บ้านนี้ถูกทดสอบนบีบอกว่าถ้าเราอ่านดุอาบทนี้แล้วเนี่ย ลัมยูซิบูซาลิกัลบะลา ภัยบาลานั้นจะไม่มาประสบกับท่านอย่างแน่นอนอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับวันนี้เราเดินทางเราไปไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเราเห็นสิ่งใดที่เป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราอ่านดุอาบทนี้แล้วสิ่งนั้นก็จะไม่มาประสบกับเราอย่างแน่นอนด้วยกับความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา